สวัสดีค่ะทุกคน มาทักทายกันอีกเหมือนเดิมค่ะ ช่วงนี้ว่างเลยได้มาเจอกันบ่อยขึ้นนะ วันนี้นันนี่ยังไม่ได้พาไปไหนไกลค่ะทุกคน <laughs> วนๆเวียนๆกันอยู่ในกทมนี่แหละ หลังจากที่อาทิตย์ก่อนพามาอัปเดตงานปรับปรุงภูมิทัศน์คลองช่องนนทรีเฟส2ไป ซึ่งงานสถาปัตยกรรมเริ่มก่อสร้างเป็นรูปเป็นร่างเยอะแล้วพอสมควร เผลอแป๊บเดียวมาอาทิตย์นี้ต้นไม้และสวนมาแล้วจ้า โดยในขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างงานตกแต่งสวน และลงต้นไม้แบบยืนต้นและพันไม้ประดับหลากชนิด อยากจะบอกว่าสวยใช้ได้เลยค่ะ ขนาดยังไม่ได้เสร็จ 100% นะคะเนี่ย ไม่ได้เน้นต้นไม้เยอะๆ แต่เน้นลานกิจกรรมถือว่าออกแบบได้ดีเลยค่ะ โดยรอบสวนมีอาคารสูงเยอะสามารถบังแดดให้ด้วย เดินเล่นได้แบบชิลๆเลยงานนี้ ขนาดยังไม่เสร็จยังแอบเห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาแวะถ่ายภาพแล้วนะคะ ก็ถือว่าในอนาคตน่าจะเป็นอีกจุดพักผ่อนกลางเมืองอีกจุดของนักท่องเที่ยวค่ะ หลังจากที่อาทิตย์ก่อนลงคลิปอัปเดตคลองช่องนนทรีเฟส2ไป ก็มีหลายท่านเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าทำไมต้องทำสูงกว่าระดับถนน ทำไมไม่ก่อสร้างให้อยู่ในระดับเดียวกันกับถนนไปเลย แบบนี้เหมือนสร้างกำแพงขนาดใหญ่กั้นถนนทั้งสองฝั่งเลยนะ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ แต่ในมุมมองของนันนี่ นันนี่คิดว่าแบบนี้ดีแล้วนะคะ มีมุมสูงมุมต่ำโค้งเว้าดูแล้วสวยแปลกตาดีออก ถ้าอยู่ในระดับเดียวกันกับถนนไปเลยน่าจะธรรมดาไปนะคะ ขอให้ใช้พื้นที่ได้สะดวกสบายเข้าถึงได้ง่ายเป็นพอค่ะ และอีกอันที่บอกว่าเป็นเหมือนกำแพงกั้นสองฝั่งออกจากกัน ถึงไม่มีกำแพงก็มีคลองกั้นอยู่แล้วนะคะ <laughs> แต่ถึงอย่างไรก็ไม่มีผิดถูกค่ะ ขออย่างเดียวแค่ช่วยกันรักษาให้สวยงามไปนานๆ พูดถึงเรื่องการรักษาอยากจะบอกว่านันนี่ไปเจอเฟสแรกมาแล้วค่ะ <laughs> ขยะเยอะมาก จุดไหนยัดได้ยัดหมดสวยเลยค่ะ ถึงบอกไงคะว่าถ้าอยากให้สวยงามตลอดไปเราต้องช่วยกันบำรุงรักษานะ สุดท้ายต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เจอกันใหม่ EP ต่อไปค่ะ ส่วนวันนี้ต้องขอลาไปก่อน บาย